ล่าสุดเกิดอะไรขึ้นบอสโจออกมาเคลื่อนไหวถึงแอดมินพวงมณีมาตรฐานแบบเบาเบา เอฟ ซี แฟนคลับแห่คอมเมนต์กันรัวๆเป็นจังไดมาจังไดพญาผาน
ครับ
อ่ะแต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพอกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินหน่อยคนเก่าคนเดิม
ก็ไปผ่านก็โกสุริโยบานทา มิตรโกไปหน้าโกไปหน้าอย่างเดียวพี่น้อง
แนวใดอีกแล้วพญาคำผาน อ้าวล่าสุดเกิดอะไรขึ้นบอสโจออกมาเคลื่อนไหวถึงแอดมินพวงมณีมาตรฐานแบบเบาเบาตอนนี้เรียกว่าเป็นขวัญใจของ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแล้วสำหรับแอดมินพวงมณีเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าจังซี่พญาคำผาน
ครับ อืม
ชีวิตถ้าอยากมีความสุขเบิ่งเอาพวงมณีตัวอย่างเพิ่นว่าบ่มีเครียดบ่มีขมหยังทั้งสิ้นบ่มีพิษบ่มีภัยกับไผเพิ่นว่า
แม่น อืม อืม
ชีวิตนี้คือกูเกิดมาเพื่อม่วนอย่างเดียวสรุปได้บาดที่นี่ไผผาน
ครับ
สรุปบทสรุปจักมันขาดหรือมันเกินหรือแมนบ่พ่อบุฮ่าฮ่าฮ่าว่าสั่นโอ้สามประโยคแรกสามบรรทัดแรกนี่ก็ดีอยู่ดอกเพผานแต่ว่าตอนโลกนี่ตีสรุปจักขาดหรือเกินหรือแมนบ่พ่อบุว่าสั่น
อืม ครับ อืม
อ้าวบาดที่นี่บ่ทันได้พ่อเด้บอสโจออกมาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้นำ
อืม
ข่อยว่ามันบ่พ่อมากกว่าว่าสั่น
อืม
หลังจากที่ เอฟ ซี แฟนคลับของสาวหน่อยเห็นโพสต์นี้ของบอสโจเนาะพี่น้องเนาะโอ้โหเรียกว่าคอมเมนต์กันรัวๆแพ้ผานนี่ล่ะคือความสุขของ เอฟ ซี แฟนคลับสำหรับแอดมินพวงมณีหน้าที่ใดตำแหน่งใดก็เฮ็ดให้ เอฟ ซี แฟนคลับม่วนได้คือกันแม่นบ่
แม่น
ไม่ใช่เฉพาะศิลปินเท่านั้นพี่น้องสำคัญก็คือการสร้างตัวตนการพรีเซนต์ตัวเองบทบาทหน้าที่ไหนก็แล้วแต่แพ้ผาน เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นก็ได้ม่วนได้หัวนำคือว่าบ่ทันได้เบิ่งการแสดงละเบิ่งแต่แอดมินไปแม่นบ่เริ่มจากแอดมินไป
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับก็ได้ยินได้หัวแล้วบาดที่นี่เป็นจังไดหลายคลิปแล้วที่
อืม
Mungkorn Esarn ได้เว้าฮอดสำหรับแอดมินพวงมณีปกติแล้วสิบ่ค่อยได้เว้าฮอดบ่ถึงสำหรับหน้าที่ของแอดมินแม่นบ่แต่สำหรับพวงมณีเกิดอะไรขึ้นอันนี้เป็นคลิปที่สามหรือคลิปที่สี่แล้วให้ผ่าน
อืม ครับหลายคลิปแล้ว
ที่เฮาออกมาเว้าถึงแม่นบ่
อืม
มันเป็นจังไดคืออยากเว้าฮอดเล่า
หือ
มันเป็นจังได
ที่จริงแล้วเพิ่นว่าคนอัจฉริยะ
แนวใด
อยู่แปบา
โอ้
อืม
จังไดวะนี้
บัดที่นี่นี่ล่ะ
เออ
เราก็เว้าไปซื่อๆบอสโจ ที่จริงแล้วเราก็ดีใจเพราะแห้งและล่ะ
แม่นบ่
ที่ได้พวงมณีไปเป็นแอดมิน
เอาเจ้าถามเราเหรอบอกไม่ผ่าน
โอ้ ยข้อยเบิ่งสีหน้าเราก็ฮู้แล้วยิ้มเปื่อยยิ้มเปื่อยอยู่สิไปหาไสได้
แม่นบ่ เออ อืม
เออเฮ็ดคลิปก็เฮ็ดได้
อืม
เออ ลงคลิปก็ลงได้
อืม
เออ บัดที่นี่นอกจากสิถ่ายคลิปผู้อื่นแล้ว ยังให้คนมาถ่ายคลิปเจ้าของก็ได้
เออ
สร้างตัวตนจนคนรู้จักหลาย
แม่นบ่
สิมีจักกี่คนที่ว่าแอดมินนั่นได้มาไล่เอา
อ้าว
กับพวงมาลีนี่ล่ะ
แม่นบ่
อืม
สิมีจักวงที่แอดมิน
อืม
ถือกล้องถ่ายคลิปแอดมินนำกันย่างตามหลังว่าซั่นเถาะ
แม่น แม่น
เอาภาพบรรยากาศหน้าการหน้างานมาฝากพี่ตอนน้อง
อืม
รวมถึงคนที่อยู่ใกล้ศิลปินผู้ใดอยู่ใกล้กับแอดมินพวงมณีกะจังใดล่ะถือว่าเป็นคนที่บ่คิดเล็กคิดน้อย
อืม
อันใดพอเฮ็ดได้เราเฮ็ดหมดว่าซั่นเถาะ
ครับ
แม่นบ่
อืม
ซักผ้าซักแพรซักอีหยังจังซี่เห็นหลายๆคลิปเนาะพี่น้องเนาะให้ผู้นั้นผู้นี้จังซี่แหมอาหารการกินมีความเป็นห่วงเป็นใยคนในองค์กร
อืม ครับ
ถือว่าองค์กรใดใดคนแบบนี้ไปเฮ็ดงานไปร่วมงานก็ถือว่าเป็นความโชคดีขององค์กรละเด้
แม่น
แม่นบ่อ้าว
อืม
ถือว่าเป็นแอดมินที่ได้รับมาลัยจากน้ำใจ เอฟ ซี แฟนคลับอยู่เรื่อยๆสำหรับแอดมินพวงมณีตั้งแต่พอการใช้พยาผาน
อืม ครับ
น้อยนักหน่อยนะเด้ที่เราสิทายผู้นั้นผู้นี้แม่นบ่แต่แอดมินพวงมณีถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่พ่อการใช้เพิ่นถ่ายคลิปออกมาให้
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งอยู่เรื่อยๆว่าซั่นเถาะ
ครับ
พ่อใหญ่ผาน
อิหยัง
ลองมาอ่านเอาความคิดเห็นของ เอฟ ซี แฟนคลับนำสำหรับโพสต์นี้ของบอสโจเพิ่นว่าจังใดแน่เอา
อืม
ชีวิตที่มีสุขคิดบวกตลอดอยู่กับไผอยู่ไสคนอยู่ไกลก็สบายใจนี่แหละชีวิตดีๆจ้าเพิ่นว่า
ครับ
นางเป็นตัวอย่างที่ดีบ่เงิดไผมวนอย่างเดียวคนมองโลกในแง่ดีสี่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 เพิ่นว่ามีความสุขตลอดใช่ไหมเพคะ
อืม อืม
อีหยังนี่พี่ยมมณีขาเอาแนวใดอีกแล้วโอ้เนาะขอโทษขออภัยอยากเห็นหน้าพวงมณีแท้ละบัดที่นี่ผู้ใดบ่ทันได้เห็นหน้าเล่าก็อยากเห็นได้บัดที่นี่เพราะว่าอีหยังผู้บริผู้บริหารออกมาโพสต์ถึงแบบนี้แล้วไม่ใช่โพสต์แรกของบอสโจเดที่ออกมาเคลื่อนไหวถึงแอดมินพวงมณี
อืม ครับ อืม ครับ
เป็นความภูมิใจคนจังหวัดร้อยเอ็ดตัวพยาผาน
เว้าคือ
อ้าวสิธรรมดาติพี่แอดมินพวงมณีเราเป็นคนร้อยเอ็ดเด้
อืม
ข่อยว่าอยู่เราเป็นบางบางบางเทื่อเราก็มีอาการคล้ายๆกับพยาผานคือกันเด้
สิ เป็นปะโตเปเตคือกันบ่
<laughs> แม่นบ่
คนละเอียดอยู่แปรบ้านพี่น้องส่วนใหญ่ส่วนส่วนใหญ่เป็นอัจฉริยะ
แม่นบ่คนดี แม่นบ่เพิ่นว่าคนดีมันอยู่แปรบ่า
แม่น อืม
แนวกินแสบมันอยู่แปรเข้ม
แม่น
มันแม่นความนี้แม่นบ่
เออ แล้วบ่เฉพาะแค่นั้นพี่น้องต่อไปนี้เราสิอาจสิได้เห็น
แนวใด อืม
พวงมณี
แนวใด
ขึ้นลำ
ขึ้นลำ
อืม
เอาเราขึ้นไปเต้นเทิงหน้าหาเราขึ้นไปแล้วเด้
อ่าเราเฮ็ดไปเบิดแล้วยังว่า
เราเฮ็ดไปหมดแล้ว
เออ ช่วง อี ดี เอ็ม ช่วงใดแน่ช่วง
เออ
หลายต่อหลายช่วง
อืม
เราขึ้นไปเต้นเบิดแล้ว
อืม
เออเราทำการแสดงเบิดแล้ว
อืม
บัดทีนี้เหลือตั้งแต่เข้าฉากตอนช่วงลำเรื่องต่อกรตอนนั้นตัว
อืม อืมอืม
ถือว่าเป็นแอดมินที่โดดเด่นเนาะพี่น้องเนาะอืม
เออ
แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงสิได้ว่าเปลี่ยนแอดมินดูดู
อืม
มีพวงมณีนี่แหละสิอยู่ได้โดนข้อยว่า
คิดว่าแม่นบ่
แม่น
คิดว่า
อืม
อ่ะสำหรับพี่พวงมณีเนาะพี่น้องเนาะถือว่าปีนี้เป็นฤดูกาลปีแรกที่เพิ่น
อืม
ไปเดินสายไปร่วมงานกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับกับให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นว่าซั่นเถาะ
อืม อืม
อ่าหลายๆคนเข้าไปเบิ่งคลิปของเพิ่นก็ได้ยิ้มได้หัวจั่งซี้แหม
อืม
ถือว่าเป็นคนที่มีน้ำใจรักองค์กรแล้วก็จังใดล่ะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เพื่อนร่วมงานด้วยกันว่าซั่นเถาะ
อืม ครับผม
อ้าวเป็นจังใดคือได้ยินข่าวว่าทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นสิไปออนทัวร์ทางภาคเหนือเลยเด้พ่อใหญ่ผานบัดที่นี่
อ่า เจอ
แฟนๆทางภาคเหนือนะครับ ข่าวดีนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเตรียมเฮเลย วันที่ สี่ ห้า หก เจ็ด พบสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่นค่ะพอๆกับอีหลาและกะทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวง
ที่ ที่ภาคเหนือ
ว้าว
นะครับพ้อกันครับเป็นครั้งแรกใส่เข้ามาสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มปากเลยครับ เพราะว่าตั้งแต่นุ่มจูบริหารมานี่ เคยไปภาคเหนือก็คือครั้งแรกที่จะไปเนี่ยครับสี่ ห้า หก เจ็ด มิถุนายนนะครับปีหกเก้านี้นะครับพบกันที่เชียงใหม่
เชียงใหม่เชียงราย
น่านพะเยา
ป๊าด
เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพ้อกันอีหลาอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงหลายคนติดตามทางโซเชียล
ค่ะ
มาแล้วครับเจอกันเลย
แม่นค่ะพ้อกันเลยค่ะ เดี๋ยวล่ะสิมีเซอร์ไพรส์บ่พ่อแม่ เอฟ ซี ทาง
ว้าว
เหนือเด้อค่ะ
ว้าว
อาจสิใส่ชุดประจำก็ได้
นี่ชุดประจำจังหวัดเนาะลูกเนาะเอาละไปพ้อกันครับฉีดเซฟปฏิทินไปเลยครับสี่
แม่นค่ะ
ห้า หก เจ็ดมิถุนายนครับเจอกันครับแฟนๆสาวน้อยเพชรแพงที่ภาคเหนือเชียงใหม่เชียงรายน่านพะเยาขอบคุณผู้จัดนะครับขอบคุณพี่หน่อยนะครับพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
ว้า ว มาแอ่วหน้าฮ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันหลายๆเด้อเจ้า
พ้อกันนะเจ้า
เอาเอาจังสั่นละแอดมินหน่อยเออบัดนี้ก่อนสิจากล่าล่าจากพี่น้องไปก็สิเอาคลิปของแอดมินพวงมณีมาให้พี่น้องสำหรับผู้ใดที่บ่ทันได้เบิ่งจักคนเออบ่ทันได้เบิ่งจักเทื่อเออได้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะมีหลายช่วงเด้
หลายช่วง
โดยเฉพาะช่วง อี ดี เอ็ม
อืม
อี ดี เอ็ม นี่ถือว่าโดดเด่นมันต่อ
อ่ะ
อืมอ่ะสำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้แล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มีแขนใส่แขนมีขาใส่ขา มีหัวใส่หัว มีผัวแล้วนั่งอยู่เฉยๆเลยนะจ๊ะ รอบนี้พิเศษสุดสำหรับคนโสดเลยจ้ะ ไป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  เอ้า เฮ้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  รถไฟเลยจ้ะหนุ่มหล่อสาวสวยจ้ะ เอ็กซ์ไซส์วันละนิดจิตแจ่มใสจ้ะ โยกย้ายแก้หนาวเลยนะจ๊ะ ตามมาตามมา